ก็คือหลังจากที่ได้มีผู้ต้องหาตามข่าวนะครับ ก็ ทางผู้บังคับบัญชาก็ได้เร่งรัดเราก็ได้ดำเนินการ สืบสวนมาตลอดว่าผู้ต้องหาเนี่ยหลบหนีไปทางไหนยังไงก็ที่อย่างที่เคยนำเสนอไปว่าเราได้จัดกำลังเฝ้ารอจน วัน ตั้งแต่เมื่อคืนละสารวัตรท่านได้ข่าวมาว่าอยู่ตรงบริเวณไหน เขตตำบลบ่อวินนะครับตำบลบ่อวิน
ตอนนั้นก็ทำอะไรอยู่
นะครับ ก็ขี่จักรยานคือน้องเขาก็ผู้ต้องหาเนี่ยก็ขี่จักรยานไปเพื่อจะหางานทำหรืออะไรเงี้ยขี่ไปยังไม่มีจุดหมายปลายทาง คือหลังจากที่เขาหลบหนีเนี่ยเขาก็ไปได้จักรยานอยู่คันนึงก็เอาจักรยานคันนั้นน่ะเป็นอุปกรณ์ในการหลบหนี
การจับกุมเลยครับเป็นยังไง
ก็ วันนี้ก็ได้ตัวมาเรียบร้อยแล้ว ในข้อหาเป็นผู้ต้องหาหลบหนีการควบคุมของ เจ้าหน้าที่ แต่ในส่วนของคดีต่างๆคดีเสพที่ผู้ต้องหามีความผิดอยู่แล้วก็ดำเนินการต่อไปโดย
พี่จะผมก็เสียจบแล้ว ไม่น่าทำพี่เลย
เนี่ยเรา ชั่วโมง
คือไม่อยากเข้าไปครับ ไม่อยากเข้าไป
ทั้งสารวัตรสืบทั้งงานป้องกันปราบปรามทุกสายตรวจทุกอะไรที่ ไปเฝ้าขอขอบคุณนายทุกท่านและน้องๆที่ร่วมจับกุมที่ไปเฝ้าขอขอบคุณมากครับ
ไปตามจับมาได้ที่ไหนครับ
บ่อวินนะบ่อวิน
อันนี้ก็คือเราสืบทราบจาก
ก็สืบทราบว่าการข่าวเนาะการข่าวจากทีมงานชุดสืบสวนผู้กองวิโรจน์ผู้กองรัฐศาสตร์กองกระยงทีมงาน ช่วยกัน ทุกคน ที่เราใช้อะไรสลับ
ใช้ นาฬิกา